RMUT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะ ทุกวันจันทร์อังคาร ช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ ประเด็นข่าวสารในวันนี้ค่ะ เป็นการเปิดนะต้องเรียกว่าหลักสูตรสาขาใหม่นะคะของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ซึ่งเริ่มต้นในปีการศึกษานี้นะคะ ปีการศึกษา 2568 นั่นคือสาขาการพยาบาลสัตว์ค่ะ ต้อนรับในสายนะคะ อาจารย์ที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะ สัตวแพทย์หญิง พัชรธร สิมกิ่งนะคะ อาจารย์สาขาวิชาการพยาบาลสัตว์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะก่อนที่เราจะคุยกันในสาขาที่เราจะเปิดใหม่นี้นะคะ ในสาขาการพยาบาลสัตว์ต้องเรียนถามก่อนว่าปัจจุบันนี้ค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรเรามีหลักสูตรสาขายังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ของคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะจะมีหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยค่ะทั้งหมด หลากหลายหลักสูตรนะคะทั้งในด้านพืชในด้านประมงในด้านเกี่ยวกับภูมิทัศน์นะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาหารค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยที่มาของการเปิดในสาขาการพยาบาลสัตว์ อันนี้เรามีจุดเริ่มต้นยังไงอะคะทำไมถึงได้มีการริเริ่มในสาขานี้ขึ้นค่ะ
ในการริเริ่มที่ว่าจะจัดทำหลักสูตรเนื่องจากว่าจริงๆอะค่ะเดิมทีเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อสักก่อนหน้าโควิดหลายปีเลยเรามีหลักสูตรหนึ่งเรียกว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ซึ่งวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์เนี่ยเดิมทีเป็นหลักสูตรที่เปิดมาเพื่อคล้ายๆกับว่าเป็นหลักสูตรที่กึ่งกลางระหว่างคำว่าสัตวรักษ์หรือสัตวบาลกับสัตวแพทย์ซึ่งเป็นผู้รักษาสัตวรักษ์หรือสัตวบาลเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่า
ค่ะ
งานหลักเขาเลยคืองานเลี้ยงงานที่เกี่ยวกับปรับปรุงพันธุ์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่างานรักษาถามว่าสัตวรักษ์ทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ว่าอาจจะ ไม่ตรงประเด็นเท่ากับสัตวแพทย์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกรมปศุสัตว์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำอำเภอเนี่ยที่คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์เขาก็เลยมีการเปิดสาขารองขึ้นมาเป็นที่เกี่ยวกับเรียกว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์พักนึงสาขาเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าคนไม่ค่อยเจอหลักสูตรตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
คนอาจจะไม่คุ้นชื่อเขาก็ ควบรวมไปเป็นสัตวรักษ์ทีนี้ด้วยความที่ว่าของทางเราเนี่ย ถ้าทางสัตวแพทย์เองเนี่ยตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยคือมีคนเลี้ยงสัตว์มากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีอาชีพที่ทำควบคู่กับทางสัตวแพทย์คือหลักเลยของการรักษาสัตว์เนี่ยคือสัตวแพทย์จริงแต่ว่าถ้าคุณเข้าคลินิกเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าในคลินิกอ่ะไม่ได้มีแต่สัตวแพทย์ถูกไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะมีคล้ายๆกับว่าถ้าเป็นคลินิกทั่วไปคุณเข้าไปคุณจะเจอผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลสัตว์ขนาดใหญ่หน่อย คุณจะเจอเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าพยาบาลสัตว์เลย แล้วก็มีผู้ช่วยอีกทีนึง แล้วก็
อืม
ถ้าในกรณีของระดับมหาลัยหรือว่าระดับคลินิกเป็นใหญ่มากๆ อย่างเช่นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อโรงพยาบาลสัตว์เมืองเอกเนี่ยเขาก็จะมีอีก section หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่แลบ
อ๋อค่ะ
สามหน้าที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พนักงานอาบน้ำตัดแต่งขนเนี่ยสี่หน้าที่ตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่แลบพยาบาลสัตว์ผู้ช่วยแล้วก็ grooming เนี่ยเขาเรียกว่าอาชีพข้างเคียงค่ะ เจ้าหน้าที่การรักษาสัตว์ เรามีการบัญญัติศัพท์ไว้คำหนึ่งว่า paravet เพราะฉะนั้นเทรนด์ของการรักษาค่ะ
ค่ะ
มันมากขึ้น มีการเปิดโรงพยาบาลมากขึ้น
อืม
แม้กระทั่ง ทางด้านเกี่ยวกับ อาชีพแรกของสัตวแพทย์เนี่ยมันก็มีมากขึ้น มีตลาดที่รองรับมากขึ้น ทางคณะเนี่ยก็เห็นว่าเรามีหมอที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ยอย่างน้อย3คน แล้วก็มี capacity ที่พอที่จะเปิดรองรับการเรียนการสอนทางนี้ได้ เราก็เลยคิดว่าเราเปิดตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าหนึ่งคือ โดยตัวของคณะเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยเราไม่ได้เน้นเฉพาะทางด้านสัตว์เลี้ยง จริงๆเรามีของอย่างที่บอกก็คือเรามีสัตวรักษ์อยู่แล้ว เรามีสัตว์ใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปิดเนี่ยเราไม่ได้เล็งเห็นเฉพาะว่าน้องที่จบอะค่ะจะต้องเข้าคลินิกสัตว์เล็กสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์เล็กเท่านั้น สามารถที่จะ เลือกทางหนึ่งได้ก็คือเลือกไปทางที่เป็นเกี่ยวกับ สัตวบาลได้แต่อาจจะไม่ได้ มุ่งเน้นไปถึงเรื่องของการเลี้ยงหรือว่าโภชนะอะไรเท่ากับทางสัตวบาล แต่ถามว่าสามารถ apply อาชีพตัวเองได้ไหมได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของหลักสูตรโดยรวมของทางสาขาวิชาการพยาบาลสัตว์อย่างเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าบางทีเราอาจจะเรียนไม่เท่ากับเรื่องของ
ค่ะ
ในหลักสูตรอื่นๆนะคะอาจจะไม่ลงลึกนะคะแต่ว่าในหลักสูตรนี้ค่ะถ้าพูดถึงในภาพรวมเลยอะค่ะเราจะเรียนในด้านไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ถ้าพูดในภาพรวมอะค่ะ เราจะเรียนคล้ายๆ 80% น่ะ เราจะคล้ายกับของสัตวแพทย์
ค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะเน้นไปทางด้านเกี่ยวกับคนที่มา ถ้าเปรียบเทียบกับทางคน ก็คงจะคล้ายกับพยาบาลของที่รักษาของคน
อืม
แต่ว่าในบางหัตถการ
ค่ะ
เช่น การผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นสัตวแพทย์ด้วยเนาะ มันอาจจะไม่ได้ มุ่งเน้นโฟกัสไปถึงขณะที่หัตถการถึงขณะที่สัตวแพทย์ทำอย่างเช่น การผ่าตัดกระดูกอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ใช่สัตวแพทย์ที่เป็น orthopedic โดยตรง อันนี้พูดถึงสายเฉพาะทางเลยนะคะ
ค่ะ
แม้สัตวแพทย์ทั่วไปเราก็อาจจะไม่มีความชำนาญเท่าสัตวแพทย์ที่เป็น ortho เช่นกัน ถ้าสมมุติว่าหัตถการบางอย่างเนี่ยสัตวแพทย์ต้องเป็นคนทำอย่างเช่นผ่าตัดเนื้อเยื่ออะไรเงี้ย พยาบาลเรียนเหมือนกันไหม โดยทั่วไปเรียนเหมือนกัน แต่ตัวหัตถการเนี่ยเป็นการเรียนหัตถการเพื่อการ support งาน ไม่ใช่เรียนหัตถการเพื่อการผ่าตัด
อืม
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่า วิธีการเรียนเนื้อหา 80% จะคล้ายกับของสัตวแพทย์ การใช้ยาเรียนไหมเรียน แต่เป็นเรียนที่รู้ว่าต้องใช้ยังไง แต่กลไกของยาหรือว่า side effect ของยาอาจจะไม่ลงลึกเท่ากับของสัตวแพทย์ที่เขาจะต้องเป็นคนคอยบอกเราว่า ตรงนี้คุณต้องระวัง side effect อะไรคุณถามว่าพยาบาลต้องรู้ไหมรู้ แต่ว่าโดยทั่วไปพยาบาลจะไม่ใช่คนตัดสินใจการใช้ยา อันนี้พูดถึงในกรณีของพยาบาลสัตว์นะคะ
ค่ะอืม
พยาบาลคนอาจจะแบบเขาสามารถที่ตัดสินใจได้เองในบางกรณี ทีนี้พูดถึงทั่วไปส่วนใหญ่มันคือการดูแล เพราะว่าอย่างเช่นในคลินิกแห่งหนึ่งเนี่ยหมออาจจะมีคนนึง อาจจะมีพยาบาลสัก2คน เพราะว่าน้องต้องอยู่เวรกลางวันอยู่ดูแลกลางคืน หรือว่าในกรณีสัตว์ป่วยมีบางคลินิกมี admit เขาต้องเรียนรู้ว่า เนี่ยคือสัตว์ที่มีอาการทั่วไปคงที่ละ สัตว์ที่มีอาการที่ต้องคอยเฝ้าระวัง สัตว์นี้คือสัตว์ป่วยที่มาผ่าตัดแบบไม่ติดโรคนะ อันนี้คือผ่าตัดมีโรคนะ
ค่ะ
อาการอะไรต้องดูแลอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโดยเนื้อหาอย่างที่บอกก็คือต้องเป็นทางด้านของสัตวแพทย์
อืม
แต่ในส่วนหนึ่งอย่างที่บอกก็คือว่าเราอะโดยเฉพาะของคณะเราเองที่มหาลัยเราเนี่ยค่ะ เราไม่ได้กะว่าจะให้น้องเนี่ยจบมาเป็นพยาบาลทั้งหมดต้องอยู่กับสัตว์เล็ก
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าพวกหมาแมวอย่างเดียว
อืม
ส่วนหนึ่งของความรู้ เพราะด้วยความที่ว่าเรามี สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่แล้วมีทั้ง โค มีสุกร มีไก่ น้องสามารถ apply ตัวเองไปทางด้านปศุสัตว์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาส่วนหนึ่งน่ะเราจะกินของปศุสัตว์ไปด้วยว่าเราสามารถสอนพื้นฐานน้องให้น้องไปสามารถ
อืม
apply ตัวเองในทางด้านปศุสัตว์ได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่ที่เราจะเน้นถึงเรื่องการดูแลสุขภาพสัตว์ แต่ถ้าเป็นทางสัตวบาลโดยตรงค่ะ เขาก็จะเน้นในเรื่องของการจัดการอาหารของปศุสัตว์
อืม
การขยายพันธุ์ ซึ่งอันนี้ถามว่าเรามีบ้างให้ความรู้พื้นฐานไหม มี แต่ว่าเราจะไม่เข้มข้นเท่ากับทางสัตวบาล ส่วนสัตวบาลเนี่ยเขามีเรื่องการรักษาการดูแลไหม เขามีแต่เขาก็จะไม่แบบว่าเวลาเขาดูเขาจะดูเป็นมวลรวมค่ะ ไม่ดูเป็นรายตัว
ค่ะ
แต่ของเราอ่ะจะเน้นให้ดูว่าทั้งรายตัวแล้วก็มวลรวม เราจะเน้นทั้งเรื่องการจัดการสุขภาพมากกว่า
อาก็คือเป็นสายที่เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพของสัตว์โดยตรงอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกไปนะคะว่าอาชีพเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจบปุ๊บจะไปเป็นนักพยาบาลสัตว์จะไปเป็นผู้ช่วยในคลินิกที่ดูแลน้องหมาน้องแมวเท่านั้นอาชีพอื่นๆล่ะคะอาจารย์คะถ้าจบไปแล้วเราสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
adapt หรือว่าไปประยุกต์หรือว่าไปประกอบอาชีพอื่นอะไรได้บ้างอะค่ะ
คือหลักเลยก็ต้องเรียนตามนั้นก็คือว่ามุ่งเป้าเลยก็คือทางด้านพยาบาลศาสตร์เพราะว่าธุรกิจทางด้านสัตว์เล็กอะค่อนข้างโตสอง ที่เราดีไซน์ตัวของรายวิชาไว้อะค่ะ อันนึงคือตอนนี้ที่มันเทรนด์มากคือเรื่องของธุรกิจสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ก็จะมีทั้งพวกอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับ สุนัขและแมวหรือว่าอะไรพวก สัตว์เลี้ยงทั่วไป อันที่สองคือทางด้านโภชนะสัตว์ก็คือเหมือนกับว่าในสัตว์เล็ก
ค่ะ
คุณอาจจะเคยเห็นที่แบบว่าอาหารจำเพาะโรคอาหารจำเพาะอายุอาหารจำเพาะที่เราจะบำรุงคนบำรุงเนี่ยเรามีรายวิชาที่ปูพื้นให้น้องไปทางด้านเกี่ยวกับทางโภชนะได้ ซึ่งจริงๆอ่ะสาขาที่เกี่ยวกับโภชนะเนี่ย ค่อนข้างเป็นสาขาที่โตเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนอกจากที่เป็นพยาบาลสัตว์แล้ว
ค่ะ
เป็นนักโภชนะสัตว์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ต่อไปเนี้ยทุกๆที่ที่เป็นมหาลัยนะคะ เป็นหน่วยที่มีการใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์สัตว์ทดลอง หรือว่าบริษัทที่เป็นทำอาหารสัตว์เนี่ยเขาต้องมีสัตว์ทดลองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ช่วยที่อยู่ใน unit สัตว์ทดลองก็ได้ ซึ่งสัตว์ทดลองไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นหมาแมว ในส่วนของ หลักสูตรเราเองอะค่ะ เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะหมาหรือแมวกระต่าย exotic pet เช่น
ค่ะ
นกกิ้งก่าอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เราเป็นพื้นฐานให้หมด เพราะฉะนั้นนอกจากพยาบาลเป็นนักโภชนาการเป็นผู้ช่วยนักวิจัยในหน่วยทดลองที่มีสัตว์ทดลองก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็คือพวกเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ เพราะบอกแล้วว่าเรามี exotic เรามีพวกเกี่ยวกับสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ
ทั่วไปอย่างเช่นสุนัขและแมวตรงนี้ก็มี อันที่สามก็คือในหน่วยของราชการ เพราะอย่างที่บอกก็คือถ้าปศุสัตว์เนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานปศุสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีหน่วยที่เกี่ยวกับสัตว์เล็กที่เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน ตรงนี้สามารถ apply ตัวเองเข้าไปได้แต่ว่าต้องผ่าน qualify ของภาคราชการซะก่อนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีอาชีพอื่นๆ จะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง จะไป apply ตัวเองเป็นผู้ที่ทำธุรกิจทางด้านสัตว์เล็ก เช่น ทำแชมพูทำอุปกรณ์อะไรพวกนี้
อืม
แล้วแต่น้องที่มองธุรกิจ channel ของตัวเองไว้ค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียกว่าหลากหลายอาชีพนะคะแต่จะต้องถามเพื่อความมั่นใจนะคะอาจารย์ค่ะว่าณปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าผู้คนเนี่ยเขานิยมที่จะมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้นนะคะถ้ามองในมุมของสัตว์เลี้ยงก็ด้วยหรือว่าในมุมของสัตว์อื่นๆด้วยนะคะในตลาดเองค่ะสำหรับในการที่จบหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะจะมีตลาดรองรับเนี่ยมากน้อยยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ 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 ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงตลาดสายอาชีพเนาะ ถ้าพูดถึงพยาบาลสัตว์หรือนักเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ย ถ้าพูดถึงเทคนิคเลยเนี่ย เราสามารถ พูด ถ้าพูดถึงเทคนิคการสัตวแพทย์เราต้องนึกถึงคนที่อยู่ในแลบถ้าเราพูดถึงพยาบาลสัตว์เลย เราก็ต้องนึกถึงคนที่อยู่ในคลินิกถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าคนนอกสายเราจะเห็นว่าถ้าเป็นผู้ช่วยทั่วไปหรืออะไรเงี้ย เราก็จะคิดว่า เออ มันมีคลินิกเยอะขนาดนั้น จริงๆมีเยอะมาก จะบอกเลยว่า ถ้าเป็นมหาลัยอย่างเช่น อันนี้ขออนุญาตอ้างอิงนะคะถ้าอย่างเกษตรศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่น้องที่จบมาทางสายพยาบาลเนี่ย น้องก็จะมีคนมาจองตัวทุกปีแล้ว แต่ว่าน้องไปฝึกงานที่ไหน เพราะฉะนั้นในเรื่องของอัตราการได้งานนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเจ้าตัวเองอ่ะไม่ประสงค์ทำในสายเดิมที่ตัวเองเรียนมา ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการได้งาน เพราะว่าธุรกิจสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ในเรื่องของการขยายตลาดถ้าน้องมีความสามารถทางด้านภาษาด้วยการได้งานก็จะมีมากขึ้นเพราะว่าบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจสัตว์เลี้ยงในไทยเติบโตในต่างประเทศเช่นเวียดนามอะไรพวกนี้ค่ะเรามีอยู่ ค่อนข้างเยอะนอกจากนี้ก็อย่างที่บอกก็คือว่า
อืม
อีกสาขาหนึ่งที่สามารถทำได้มีเริ่มมีตลาดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ เคยเห็นสุนัขที่มีอายุเยอะไหมคะ
ค่ะๆอา
แล้วเขาเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้
ค่ะๆประคับประคองค่ะ
ก็จะมีพวกกายภาพใช่ใช่ พาเลทีกายภาพตามบ้านนี่ก็มีนะคะ
อืม
ส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าไม่อยากทำธุรกิจแต่ว่าอยากเป็นเจ้านายตัวเองรับดูแลได้ไหมได้พวกนี้ก็มีได้เหมือนกันเพราะว่าโดยตัวของพยาบาลเนี่ยสายอาชีพเขาเองเนี่ยเติบโตจนถึงขนาดที่ว่าเรามีการทำมาตรฐานอาชีพกับสำนักสถาบัน มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพแล้วเพราะฉะนั้นในตัวของสายงานเองค่ะถ้ามีความสามารถทางด้านภาษาด้วยเนี่ยคิดว่า ไม่มีปัญหาเรื่องการได้งานหางาน
ค่ะเท่าที่เราฟังมาทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ในปีการศึกษา 2568 ซึ่งทางสาขาการพยาบาลสัตว์เนี่ยได้เปิดรับสมัครเป็นรุ่นแรกนะคะอาจารย์คะสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครเข้ามาเรียนจะต้องเรียนในด้านไหนจบในด้านไหนมาบ้างคะ
ถ้าเป็นทั่วไปอะค่ะที่น้องที่ขอเข้ามาในรุ่นแรกเนี่ยก็คือจบมัธยมศึกษาปีที่6หรือเทียบเท่ากศนได้นะคะถ้าเป็นทางด้านปวชรับค่ะแต่ขอนิดนึงว่าขอเป็นทางด้านที่จบมาทางด้านที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่ทราบก็คือพยาบาลหรือว่าสัตวแพทย์อะค่ะส่วนใหญ่วิชาพื้นฐานน่ะมันจะต้องเป็นทางด้าน เกี่ยวกับชีวะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพเกี่ยวกับ medicine เงี้ยถ้าจบทางด้านสายคำนวณมาที่อาจจะไม่มีพื้นทางด้านชีวะมาเลยเนี่ยอาจจะยากไปสักหน่อย ก็เลยจะขอเป็นว่าม.6 เทียบเท่าค่ะม.6 โดยตรงหรือว่าม.6 เทียบเท่ากศนได้นะคะปวชได้ค่ะแต่ขอเป็นปวชที่พิจารณาแล้วว่ามีความพื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านเกษตรกรรมหรือทางด้านไบโอนะคะเกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไปรับหมดค่ะ
ค่ะตอนนี้เปิดรอบเป็นโควต้าใช่ไหมคะจะมีรอบอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้น่าจะเปิดทันตัว TCAS 2ค่ะ
TCAS 2นะคะมีการกำหนดจำนวนของการรับสมัครไหมคะว่าจะรับมากที่สุดจำนวนประมาณกี่คนนะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ถ้า ตอนนี้ที่กำหนดไว้คือที่30คนค่ะเพราะเนื่องจากว่าโดยตัวของหลักสูตรเองเนี่ยมันต้องมีการฝึกงานและการลงงานที่เราต้องให้น้องเนี่ยคุ้นเคยกับสภาพการปฏิบัติงานจริงตามอาชีพหลักก็คือตามพยาบาลสัตว์ทางคณะเนี่ยค่ะ มีแผนละที่จะเปิดคลินิก เพื่อที่จะให้มีการฝึกฝีมือของน้องเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนเยอะขึ้นไปใช่มันก็จะกลายเป็นว่าน้องก็จะได้รับการฝึกมือไม่ทั่วถึงค่ะ
อืม เป็นคลินิกโดยตรงค่ะ พูดถึงเรื่องของการฝึกนะคะหลักสูตรในตอนนี้เรามีการวางแผนไว้แล้วไหมคะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วคือในหลักสูตรทุกหลักสูตรเองของราชมงคลธัญบุรีเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องของการไปลงพื้นที่ในส่วนของสาขาพยาบาลสัตว์เองล่ะคะเรามีการวางแผนตรงนี้ไว้ไหมคะ
ค่ะ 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 เรามีการวางแผนไว้ค่ะ คือว่าอย่างที่บอกด้วยกันที่ว่าวาไรตี้ของความหลากหลายของอาชีพที่จบเนี่ย เพราะเราไม่อยากให้น้องบอกว่าจบแล้วฉันต้องไปเป็นพยาบาลคลินิกเท่านั้นหรอ ตัว main หลักของที่คลินิกที่เราทำความร่วมมือมีใกล้ๆเราคือสอเมืองเอก อันนี้คือคุยกันขอความร่วมมือกันไว้ละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆเราที่เคยส่ง ตอนที่มีวิทยาศาสตร์สุขภาพอยู่อะค่ะแล้วจบไปมีรุ่นพี่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ต่อไปก็จะทำความขอความร่วมมือกับทองหล่อเพราะว่าสองที่เนี้ยเขามีการจัดการทางด้านเนี้ยค่อนข้างที่จะดีมากเป็นตัวอย่างที่ดี มีบางโรงพยาบาลสัตว์ที่เราคุยไว้ขออนุญาตยังไม่เอ่ยนามนะคะ
ค่ะ
ที่เขามีหน่วยของ Exotic Pet
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเทรนด์เราก็ต้องให้น้องไปฝึกเหมือนกัน
เป็นสัตว์แปลกค่ะ
ค่ะ สายอาชีพราชการน้องสามารถขอฝึกงานที่ปศุสัตว์ได้
อืม
เรามีปศุสัตว์ที่เรา ติดต่อมีความร่วมมือกันไว้นะคะนอกจากนี้สวนสัตว์ก็มีได้ค่ะสามารถฝึกงานได้ อันนี้คือตามที่เขาสามารถเลือกได้แต่ที่เลือกไม่ได้คือที่คลินิกของคณะที่ฟาร์มที่มีสัตว์ใหญ่ของคณะเพราะว่าน้องต้องรู้จัก เรียกยังไงคะกายวิภาคของสัตว์ทุกชนิดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฝึกที่เกี่ยวกับทางด้านสัตว์ฟาร์มซึ่งต้องมีพื้นฐานอยู่แล้วบ้างเนี่ยเป็นเรื่องบังคับเนี่ยน้องก็ต้องลงฝึกค่ะ
อืมนะคะก็ต้องลงฝึกกับทางสาขาของทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โดยตรงนะคะ
อ๋อค่ะของ คณะเกษตรค่ะ
ของคณะเกษตรนะคะก็
ค่ะ
ต้องบอกงี้นะคะอาจารย์คะว่ากำหนดการทั้งหมดอยากให้อาจารย์ได้ย้ำคุณผู้ชมผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะหรือว่าใครที่สนใจนะคะว่าตอนนี้ทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรเองเนี่ยเรามีเรื่องของการรับสมัครในสาขาการพยาบาลสัตว์ในรุ่นไหนในช่วงไหนกันบ้างค่ะ
ถ้ารับโดยตรงนะคะรับตั้งแต่ช่วง TCAS 2ขึ้นไปนะคะตั้งแต่ช่วงที่ยื่นเอกสารตั้งแต่กุมภานะคะ แล้วก็หลังจาก TCAS 2เป็นต้นไปถ้าเปิดรอบตอนไหนให้เช็ครายละเอียดตามรอบที่เขารับได้เลยค่ะ สถานที่หรือว่าต้องการรายละเอียดอื่นๆสามารถติดตามได้ใน Facebook แล้วก็เพจของคณะนะคะหรือว่าสอบถามโดยตรงตามเบอร์ติดต่อที่ให้ไว้ของงานประชาสัมพันธ์ของคณะได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องย้ำด้วยนะคะว่าการเรียนของทางสาขาการพยาบาลศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตรเราจะเรียนที่วิทยาเขตไหนคะอาจารย์
หลักๆเรียนอยู่ที่ศูนย์รังสิตค่ะศูนย์รังสิตนี่ก็คืออยู่ที่เมืองเอกค่ะ
นะคะที่เมืองเอกนะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็อาจจะมีไปคลองหกบ้างเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ วิชาพื้นฐานทั่วไปเจนเอ็ดจะเรียนปีหนึ่งเนี่ยค่ะบางส่วนซึ่งเราจะพยายามจัดไม่ให้ต้อง cross มาแบบว่าวันหนึ่งเช้าเรียนที่โน่นเรียนที่นี่บ่ายกลับมาเรียนศูนย์รังสิตตอนนี้ที่จัดไว้ค่ะถ้าวันไหนที่ต้องเรียนที่เมืองเอกที่คลองหกเป็นวิชาหลักเนี่ยก็คือให้น้องอยู่ที่คลองหกเลยไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาค่ะ
นะคะท้ายนี้ค่ะอยากให้ทางอาจารย์นะคะพัชรธรนะคะต้องเรียกว่าชวนคุณผู้ชมผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเราเป็นทางเลือกใหม่ของการเรียนในหลักสูตรสาขาการพยาบาลสัตว์นะคะจุดเด่นที่น่าสนใจแล้วก็มาเรียนในสาขานี้เนี่ยจะได้อะไรกลับไปค่ะ
เอ่อ เชิญชวนนะคะ นักศึกษาหรือนักเรียนที่มีความสนใจคุณสมบัติแรกส่วนใหญ่ที่เราจะเรียนทางสัตว์ทางด้านเนี้ยหนึ่งคือต้องน้องต้องมีความรักสัตว์แหละสองคือน้องมีความสนใจที่จะดูแลสัตว์นะคะ การเรียนสาขาพยาบาลสัตว์ไม่ได้หมายความว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปไม่ได้หมายความว่าจบไปแล้วคุณต้องเป็นพยาบาลคุณต้องไปอยู่ในคลินิกเท่านั้นมันมีสายอาชีพที่หลากหลายทั้งแม้กระทั่งทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจสัตว์เลี้ยงทั้งการอยู่คลินิกเป็นพยาบาลเองนะคะทั้งกับการที่คุณจะสามารถไปเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสวนสัตว์หรือเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ถ้าคุณอยากกลับบ้านอยู่ในพื้นที่ที่เป็นชนบทได้หมด นอกจากนี้ในตัวของสาขาเองเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเรามีเรื่องเกี่ยวกับอาหารสัตว์มันเป็นสาขาหนึ่งมันเป็นศาสตร์หนึ่งของที่สามารถทำธุรกิจได้และเจริญเติบโตได้แล้วก็ยังมีการเรียนเกี่ยวกับพวกการใช้ ยาใช้สมุนไพรเพื่อที่จะมาปรับใช้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ลักษณะของธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านพยาบาลนะคะมันของทางด้านสัตว์เลี้ยงอะค่ะมันไม่ได้จบมันไม่ได้โตแค่ในช่วง10ปีนี้หลังจากนี้10ปีเนี่ยมันก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นไปอีกเพราะว่า เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งทางด้านปศุสัตว์ที่เป็นพวกเนื้อนมขายคุณก็สามารถเข้าไปเป็น พนักงานที่ตรวจคุณภาพหรือพนักงานที่ทำตรงนี้ได้นะคะที่เข้าไปอยู่ในแอปพลายที่เกี่ยวกับธุรกิจสัตว์ใหญ่ได้ปศุสัตว์ได้ คุณเข้าไปเรื่องของธุรกิจสัตว์เลี้ยงก็ได้คุณไปเป็นที่เกี่ยวกับทางด้านการรักษาได้เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าสายงานที่คุณสามารถทำได้หรือแม้แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์ได้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายถ้ามีความสนใจที่จะทำงานนะคะเกี่ยวกับสัตว์มีความรักสัตว์ชอบสัตว์แต่อาจจะไม่อยากรับความกดดันอันนี้ก็พูดตรงๆตัวเองก็เป็นสัตวแพทย์การรักษามันมีความกดดันระดับหนึ่งแต่
ค่ะ อืม
เราชอบที่จะอยู่กับสัตว์ก็ขอให้เป็นสาขาทางเลือกหนึ่งที่ น้องๆที่สนใจเข้ามาลองเรียนรู้ดูนะคะว่ามันมีความที่จะสามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพได้แล้วก็เหมาะกับชีวิตของไลฟ์สไตล์ของน้องค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องเรียกว่าเราได้พูดคุยแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันอย่างมากเลยนะคะในสาขาใหม่นะคะสาขาการพยาบาลสัตว์คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะสัตวแพทย์หญิงพัชรธรสิมกิ่งอาจารย์สาขาวิชาการพยาบาลสัตว์คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งานนี้นะคะเป็นสาขาที่เปิดใหม่รับรุ่นแรก 30 คนเท่านั้นแต่ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมผู้ฟังว่าแต่เดิมนั้นนะคะคณะเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยเขามีหลักสูตร ที่เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ การเปิดในสาขานี้นะคะ การพยาบาลสัตว์ก็จะเป็นในด้านของการพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของโภชนาการของสัตว์นะคะ ใครที่ชื่นชอบ ใครชอบสัตว์ ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แล้วก็อยากทำงานที่เกี่ยวกับด้านนี้ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นงานที่เครียดมากเหมือนกับสัตวแพทย์นะคะ ก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ทางแฟนเพจนะคะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรมทรธัญบุรีนะคะ หรือที่ 025921955 นะคะ 025921955 ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเปิดรับแล้วนะในรอบโควต้าแล้วก็จะเป็น TCAS 2 นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ กับรายการ RMUT Talk นะคะ ติดตามรับฟังได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ